สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของประวัตินะครับประวัติของ Jesse Livermore นะครับ กุญแจ 7 ดอกที่ทำให้ Jesse Livermore เป็นตำนานนักเทรดโลกนะครับ ตำนานในนี้ ก็คือว่าผลงานครับ ผลงานการเทรดเขาเนี่ยได้กำไรมหาศาลเลยนะฮะ มหาศาลในแบบที่ ถ้าเปรียบเทียบ นักฟุตบอลนะก็คงจะมีค่าเหนื่อยสูงๆครับแล้วก็มีรายได้จาก การเป็นดาราเป็นซูเปอร์สตาร์พูดง่ายๆเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการเทรดเลย อารมณ์ประมาณ ดิเอโก้มาราโดน่าอารมณ์ประมาณเปเล่อารมณ์ประมาณ เลโอเนลเมสซี่อารมณ์ประมาณโรนัลโดครับนะฮะประมาณนั้นเลยฮะเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการเทรดครับที่ใครๆก็มีการพูดถึงแล้วก็ เอาแนวทางการเทรดของ Jesse Livermore นี่แหละมา ปฏิบัติ ใช้ในการเทรดแล้วก็สำเร็จกันมากมายนะฮะ ถ้าคุณบอกว่า สาย VI เนี่ยคือปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ สายเทคนิคก็ต้องเป็น Jesse Livermore นะครับที่เป็นตัวดาวเด่นฮะของ เป็นดาวเด่นเป็นต้นทานของแนวทางการเทรดแบบเทคนิคเลยนะฮะ ที่มาผมได้มาจากนี่นะครับเว็บไซต์ New Trader U นะครับจริงๆก็บอกว่าเป็น 10 ข้อนะ กุญแจสำคัญของ Livermore 10 ข้อครับ Jesse Livermore 10 Key Principle นะครับแต่ผมอ่านแล้วก็ดูแล้วมันก็มีหลายข้อที่มันซ้ำๆกันเลย รวบมาได้ 7 ข้อแล้วกันนะครับให้ท่านเห็นภาพนะฮะ มาดูกันนะครับข้อ 1 คือ Jesse Livermore เขาทนรวยเป็นฮะ เขารู้จักทนรวยเขาบอกว่า money is made by sitting not trading ครับคือถ้า คุณซื้อหุ้น ถูกตัว มันเป็นหุ้นผู้ชนะที่แท้จริงนะคุณต้องทนรวยครับข้อแรกครับ ทนรวยเป็นฮะ ข้อ 2 ครับ ลิเวอร์มอร์จะ จริงจังกับการตัดขาดทุนครับ เพราะว่าเขาบอกว่า หุ้นที่กำไรอ่ะ มันดูแลตัวเองได้ครับแต่หุ้นที่ขาดทุนนั้นมันไม่สามารถครับดังนั้น คุณต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลมครับเพราะว่า หุ้นที่ขาดทุนมันอาจจะ สร้างผลกระทบร้ายแรงให้กับพอร์ตคุณได้ครับอาจจะทำลายพอร์ตคุณได้ถ้ามันลงหนัก เพราะว่าอะไรครับ จุดเริ่มต้นของความเสียหายนั้นมันเกิดจากหุ้นขาดทุนครับ ตอนแรกคุณอาจจะไม่อะไรแต่ว่าถ้ามันลงหนักไปเรื่อยเนี่ยคุณจะเกิดอารมณ์ครับแล้วคุณจะเกิดความหวั่นไหวในสุดคุณจะตัดสินใจทำในสิ่งที่มันผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการถัวเฉลี่ยนะครับ ถัวเฉลี่ยขาดทุนการแก้แค้นครับแล้วก็พังครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดขาดทุนไวปั๊บเนี่ยสบายครับ ลิเวอร์มอร์เคยมีช่วงหนึ่งครับช่วงแรกเขาเนี่ยตอนที่เขาหมดตัวนะจริงๆเขาหมดตัวหลายครั้งนะแต่ว่า ก่อนที่เขาหมดตัวเขากำไรมหาศาลนะแต่ด้วยความที่เขามั่นใจเกินเหตุแล้วเขาก็ มีการถัวเฉลี่ยขาดทุนครับ จุดเริ่มต้นมาจากการที่เขาไม่ยอม ตัดขาดทุนนั่นเองครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาเจอและเขา รู้เป็นจุดอ่อนเนี่ย จึงเอามาแก้ไขแล้วก็กลายเป็นวิธีคิดและมุมมองที่เขาส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่นักที่เขารุ่นใหม่เอาไปใช้ว่าเนี่ย ถ้าคุณอยาก สำเร็จนะ อยาก ปั้นพอร์ตให้เติบโตนั้นคุณต้อง จริงจังการทำรวยครับแล้วก็ ตัดขาดทุน หุ้นผู้แพ้ให้ไวครับนะฮะ ข้อ3 Livermore จะจริงจังกับการระบุจุดซื้อ โดยการดูที่ price movement หรือว่าการเคลื่อนไหวราคาครับ แทนที่เป็นพื้นฐานครับนี่เป็นคนแรกครับที่ สนใจครับสนใจในเรื่องของการเคลื่อนไหวราคา ในตอนที่เขายังเทรดนั้นไม่มีกราฟนะแต่เขาดู ticker ครับดูเหมือนเป็นตัวเลข ราคาครับที่มันมีการเคลื่อนไหวและเขา ด้วยความที่สมองเขามีความเป็นพิเศษนะเขาสามารถจับ เรียกว่า จับกลุ่มจัดหมวดหมู่จับการเคลื่อนไหวราคาได้ว่าเนี่ยมันเป็นกรอบนี้กรอบราคานี้นี่นะแล้วเขาก็ นึกภาพนึกให้เป็นภาพอะครับนึกเป็นภาพเป็นตัวเลขแล้วเขาก็เห็นว่าเนี่ย มันมีการบีบตัวแล้วก็มีการทะลุขึ้นไงเขาก็ ซื้อเมื่อตอนที่ราคามันทะลุขึ้นครับนี่ฮะ4ครับ Livermore เนี่ยจะ น่าจะเป็นคนแรกๆครับที่ รู้จักรอ ให้ มีการยืนยันสัญญาณ follow through ก่อนครับจึงตัดสินใจซื้อ follow through พูดง่ายๆคือว่าราคามันฟื้นตัวจากการลงครับ ฟื้นตัวด้วยการระดมซื้อของสถาบัน หรือคนที่มีหุ้นเยอะๆครับ ให้ราคามันเด้งกลับ เด้งจากจุดต่ำสุดขึ้นไปครับอารมณ์เหมือนสิ่งที่เรียกว่า pivot point ครับนะฮะตัวนี้นะ pivot นะฮะ pivot point นะฮะ pivot point เพียงไม่ได้มันก็เหมือนจุดหมุนครับจุดหมุนของ คันโยกครับนะมันจะมีหมุนกลับตัวพวกนี้จุดกลับตัวครับนะลงมาแล้วกลับเด้งขึ้นนะครับเนี่ยแหละเรียกจุด pivot point ก็คือสัญญาณ follow through นั่นเองนะฮะ 4 Livermore เป็นคนแรกๆเช่นกันครับที่มี watch list นะฮะ watch list ก็คือว่าการจำกัดวงหุ้น ที่ เขา จะทำเงิน ให้อยู่ในกลุ่มเท่านั้นครับคือพูดง่ายๆคือว่าในตลาดหุ้นตอนนั้นอาจจะมีประมาณสัก100หุ้นแต่เขาจะไม่เล่นทั้ง100หุ้นหรอกเขาจะมีการ ทำการบ้านคัดหุ้นมาเก็บไว้ใน กลุ่มที่เขาเฝ้าดูได้ ชัดเจน ชอบดูได้โดยเฉพาะครับ สมมุติว่ามี100ใช่ไหมเขาอาจจะคัดมาแค่10หุ้นที่มันแบบ เข้าเกณฑ์ครับเรียกว่า criteria ใช่ไหมเรียกว่าเป็น เกณฑ์การคัดหุ้น เรียกว่าเป็นตะแกรงร่อนหุ้นก็ได้ครับเขาจะคัดมาเป็น watch list ครับแล้วก็ดูเฉพาะหุ้น 10 ตัวนั้นเท่านั้น แล้วก็ถ้ามันทะลุเขาก็ซื้อครับนี่ฮะ นี่เป็นการเทรดในแบบที่เป็นระบบจริงๆครับ เขาน่าจะเป็นคนแรกๆที่ มี watch list คือเขาจะไม่เทรดในแบบหว่านแห แต่ว่าจะเลือกเฉพาะหุ้นที่ เขามองว่ามันมีศักยภาพเท่านั้นฮะ 6 Livermore จะ ทนถือหุ้น เมื่อมัน ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ครับนะฮะ คนอื่นเนี่ยเขาจะ ด้วยความที่นักเทรดกลุ่มอื่นส่วนใหญ่เนี่ยในยุคนั้นน่าจะเป็นประมาณว่าไม่สนใจกราฟครับ จะซื้อขายตามอารมณ์อย่างเดียว หรือว่า จะซื้อขายตามการดู mass ถ้าฉลาดเนี่ยก็ ดูอารมณ์คนส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าไม่ฉลาดเนี่ยก็ซื้อขายตามอารมณ์ตามความรู้สึก แต่ลิเวอร์มอร์ไม่ใช่ครับ เขาด้วยความที่เขา มี สายตาที่ โฟกัส การเคลื่อนไหวราคาได้เขาจะมีเหมือนกับมองทุกอย่างเป็นภาพอะครับ ทำให้ผมนึกถึงประมาณว่าคุณเคยดูหนัง ของประมาณว่าเด็กอัจฉริยะที่มองตัวเลขแล้วมันเขาจับรหัสได้ไหม อารมณ์ลิเวอร์มอร์ประมาณนั้นครับ คือเขา มอง แต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ มองเป็น จำไม่ได้ละเป็นตัวเลขครับ เป็น ticker ไว้นะครับ แล้วเขาก็เป็นตัวเลขเสร็จแล้วเขาสามารถจับหมวดหมู่ได้ว่ามันเป็นกราฟได้ครับนะฮะ ถ้าเขาเห็นว่าราคาหุ้นตัวนั้นมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเขาจะไม่ยอมขายครับ เขาจะทนไปเรื่อยครับจนกระทั่ง มันจบรอบ หรือว่า มันมีการกลับตัวย้อนลงมา เขาจะขายครับ ถ้าจะให้ พูดแบบง่ายๆก็คือว่า เป็นแนวทางเดียวกันกับ คนนี้นะฮะ นิโคลัสดาวาสครับนะฮะ คือกล่องครับ ดาวาสเนี่ย ดาวาสเป็นคนรุ่นหลังจากลิเวอร์มอร์ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เขาก็ใช้หลักการเดียวกันแหละ ก็คือว่ามอง การเคลื่อนไหวราคาแบบกล่อง ซึ่งผมคิดว่านะ ลิเวอร์มอร์ก็มองเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาไม่อธิบายแบบกล่องไง ซึ่งดาวาส เอามาขยายความแล้วก็ เอามาอธิบายเป็นทฤษฎีกล่องของเขาครับ และก็จากนั้น เป็นการส่งต่อนะครับ ส่งต่อมรดกมายัง คือดาวาสเนี่ยจะมี จริงๆลิเวอร์มอร์ใช่ไหมลิเวอร์มอร์เนี่ยจะมีไวคอฟเป็นคนที่ เอาไอเดียไวคอฟไวคอฟเอาไอเดียลิเวอร์มอร์มาขยายความแล้วก็ดาวาสน่าอยู่ยุคนั้นนะครับ ก็เป็นการเอามาขยายความเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ต่อมาครับ ก็จะเป็น ปู่วิลเลียมโอนีลครับที่เอาเรื่องนั้นมาใช้ครับ Darvas box ก็คือ price action หรือ price pattern ที่ เป็นกรอบของ flat base หรือเป็นกรอบของ cup with handle นั่นเองครับ แล้วก็จะเป็น VCP นั่นแหละ เป็น Darvas box เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเขามาอธิบายในรูปแบบของภาษาของแต่ละคนเอง ตามความเข้าใจเองแต่ว่าจุดเริ่มต้น มาจากลิเวอร์มอร์ครับ แล้วก็ดาวาสนะฮะ สุดท้ายคือ เขาจะไม่มีการถัวเฉลี่ยขาดทุนครับนะฮะ ถ้าราคา หุ้นมันวิ่งสวนทาง มันพิสูจน์ว่าเป็นหุ้นผู้แพ้ เขาจะ cut loss short ฮะ นี่ฮะ นี่เป็นกุญแจ 7 ดอกครับ ที่ทำให้ Jesse Livermore เนี่ยทำเงินจากการเทรดได้อย่างมหาศาลนะครับ ผมว่าทุกข้อ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทนรวย การตัดขาดทุนนะฮะ การระบุจุดซื้อ จาก การเคลื่อนไหวราคาครับ รอการกลับตัวยืนยันก่อน มีการสร้าง watch list นะครับ แล้วก็ ทนถือหุ้นเมื่อมันยังวิ่งขึ้นนะแล้วก็สุดท้ายคือ ไม่มีการถัวเฉลี่ยขาดทุนนะครับ ก็ลองเอาไปคิดต่อแล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เรื่องนี้ ผมว่ามีประโยชน์นะครับ ถ้าท่านอยากจะสำเร็จจากการเทรดจริงต้องใช้หลักการนี้ นี่เป็นหลักการพื้นฐาน เป็นสูตรพื้นฐานครับที่ สามารถเอาไปใช้ซ้ำได้ ใช้ซ้ำได้ ทุกคนและก็นักเทรดที่สำเร็จทุกคนใช้หลักการนี้เหมือนกันครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ